หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ 1-30 นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ดูกันดูกันคุณลุงมีมาไหมพี่ไม่มาครับไม่มาครับ ในที่สุดจริงๆ เนื้อเต้นเลยพี่ซี ว้าว เราจะมาวิเคราะห์พร้อมกันนะสำหรับ Anime Vanguards ครบรอบ1 ปีทุกคนผมตื่นเต้นโคตรๆเลย ตื่นเต้นโคตรๆเลย เพราะว่ามันรอมาเดือนกว่า แล้วผมหลบ spoil หลบ leak อะไรก็ไม่รู้นะที่ทุกคนส่งกันนะผมแบบ ไม่เอาครับไม่สนครับ ดูว่าจะมีอะไร สวัสดีนะสวัสดีทั้งสาวน้อยทั้งชายน้อยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Hollow Knight กู Battle Pass เป็นตัวอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่ part Hollow Knight สาธุ ถ้ามีเครื่องวัดความดันเป็นตัวเลขปัดให้ขึ้นไปในจอผมแล้วอ่ะเชี่ยขอให้แบบดีๆ อย่าก่อยขอร้องเฮียรอมานานมาก รอมานานมาก มึง remodel อะไรก็แล้วแต่คือโมเดลมันจะไม่เหมือน original หรือว่าแบบตรงต้นฉบับเป๊ะๆผมเดาว่าน่าจะแบบนั้นเพราะว่ามันโดน DMCA ไปแล้วรอบหนึ่งเอาเว้ย Let's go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  เปิดมาด้วยอะไรเลย เปิดมาด้วยดีโอ ไม่เปิดมาปูแบบ1 ปีก่อน ชัวร์เฮ้ย อีเวนต์ด้วยว่ะอ๋อไม่มันครบรอบ โอ้โอ้เชี่ยเมื่อกี้เป็นไอ้นี่นี่ว่ะโอ้ยอันนี้เป็นไอ้นี่ไอ้วัดบยูกอซิล่า what the fuck what นี่ดูม โอ้โอ้เฮ้ยทำไมอันนี้ไนท์กูแบบเนโกอาร์กเหรออิวชิโร่อันนี้เราเห็นอยู่แล้วใช่ป่ะอันนี้นี่เป็นเบเวิร์กเฮ้ยก็เหมือนอยู่นะ นี่ไงผมว่าแล้วตัวเคียวมันต้องมาเนี่ยไอตัวเนี้ยอันนี้อะไรอ่ะ What ตัวอะไรดำปีเลย เมงูมิโอ้ยอันนี้มันตัวมีมนี่ว่ะ Explosion ว้าวดิโอเชี่ยดิโอว่ะดิโอผมว่าน่าจะทำ stop on hit แล้วแหละ ตอนนี้ยังไม่เห็น part นะยังไม่เห็น part เดี๋ยวเราดู part เป็นอีเวนต์แน่เลยอัปเดตเมื่อไหร่ บอกเลยปะ บอกผมบอกเลยบอกเลยบอกเลย พรุ่งนี้โอเค มันคือ ว้าวซาวาลูโด Over Heaven ว่ะ โอ้นี่ไล่เรียงใช่ไหมตั้งแต่อัปเดตมาอ๋อนี่นับถอยหลังนี่ ขอบคุณทุกคนกับที่ยังแบบคงเล่นอยู่กับเรา อันนี้ part อันนี้ part Wait what Let's Dance เกมเหรอ เฮ้ย ไอเชี่ยนี่มัน กิวไอไม่ใช่ไหมโรทันเกียร์ ไลซิ่ง ไลเดนกับ ใครว่าแซมเหรอ เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะใครอ่ะ The fuck เชี่ยใครวะ อ่ะเอาง่ายๆคือไอ้สองตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น part ละเป็น part ละ part GG โฮโลไนท์กูไม่ใช่ part ว่ะโฮโลไนท์กูเป็นตัวละครที่แบบได้จากกิจกรรมชิว bro โอเคตรงนี้คือ กิจกรรมครบรอบมีพลุมีลูกโป่งโอเคล็อบบี้คือเปลี่ยนไปนิดนึง มีเนโกอาร์คอันนี้ผมเคยเห็นในออสตาแล้ว อันนี้ผมไม่รู้ว่าคือใครอันเนี้ย อันนี้ไง RWBY นี่เลยตัวนี้เลยอันนี้ผมค่อนข้างที่จะ all in เหมือนกัน อันนี้แน่นอนอันนี้ไนท์แต่ว่าไนท์ในอีกร่างหนึ่งกอซิล่าแล้วก็ใครนะอันนี้ อ๋ออันนี้มันมาเป็นแก๊งเลยนี่หว่ามันมาทั้งดักเน็ตทั้ง อ๋อ โอเคไอ้นี่คืออะไรผมไม่เคยไม่รู้ว่ะ แล้วก็ อันนี้ Wonder You เออทำไมเราไม่เห็นโมเดลตัวละครอื่นเลยวะ The Spot The Spot นี่คืออะไรอะตัวใครอะว้าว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  ตัวร้ายสไปเดอร์แมนอ๋อ ผมเคยเห็นแล้วผมเคยเห็นแล้ว อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วเออ อันนี้ก็อดซิลล่าผมเฉยๆวะ อันนี้ดูมไฮป์สุดยอด ภาคใหม่ที่มัน ที่ไปเจอสไปเดอร์แมนหลายๆคนปะ เชื่อไอ้หน้าต่างนี้คือ in-game เหรอวะ เชื่อทุกคนดูดิ อันนี้ผมขออนุญาตเจาะจงไปที่ไหนก่อนนะ ตัวโซเนี่ยมีตัว 60/10 ทุกคนเห็นปะวะ อ๋อเห็นอยู่ เนี่ยอู้แล้วก็ Dream Nail เชี่ยมีการแบบ empower การโจมตีครั้งต่อไป ถ้าการโจมตีนั้นฆ่าศัตรูจะ spawn บลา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 แล้วตัว Full LE ด้วยนะเว้ย โอ้โห ผมอวยไนท์มากอะ
Direction of the battle, and I'm
อันนี้มีมนะ อันนี้ชิโร่อันนี้เราเห็นในนี่แหละ ในเทรดกันละ
not.
น่าจะ passive ไหน มันคือ passive ไหนครับเมื่อกี้ อุ้ย อันนี้ค่อนข้างเดวิลนะ นี่ไง ปืน อันนี้ที่บอกเดกุเหรอวะ เดกุแบบโมเดลนี่เหรอ แปลว่าเขาคงไม่เอาตัวละครเดกุมาจริงๆ ใช่ไหมหมายถึงว่าแบบมาเป็นธีมแบบ My Hero เลยอะแบบมาทั้งหมดเลยทั้งตำบลเลยทั้งเรื่องคงไม่มีเนาะ
Because.
เฟดไม่รีโมเดลแปลกๆนะ โอ้โหแต่ว่าดีโอนี่คือผมว่าออร่าเยอะมากเลยนะ แปลว่าออร่านี่คือแบบ
Sleepy.
อันนี้แม่งโหดจริง อันนี้โหดจัด ดีโอมันคือเท่จัด ออร่าจัดอะ ก็ดีอยู่นะ ส่วนตัวผมโอเคอยู่ hype อยู่ hype อยู่ เนี่ยผมอยากจะแบบ มาตุ้มทีเดียวแบบเนี้ยแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ ไอ้ Conquest อะ Invincible กับ Conquest ด้วยทุกคน ไหนโค้ดอะมีแล้วครับ 1DaysLeft ครับ ได้200 reroll แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จัก แต่มัน part เหมือนกัน เกรงว่า part นี่มันจะเป็น part โหแต่ว่าใจก็อยากให้ได้ไรเดนตัวเดียวอะอยากได้ไรเดน แซมผมค่อนข้างเฉยๆอะ อาร์มสตองเกมอะไรอะอาร์มสตองจากอะไรอะ อาร์มสตองเมทัลเกียร์เหรอ เฮ้ยแปลว่าก็ต้องเรื่องเดียวกันนี่อ๋อเดี๋ยว มันคือไอ้มีมนั่นนี่หว่าโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมจำได้แล้วผมจำได้แล้ว โหเชี่ยอันเนี้ยอวยจัดอวยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแม่งมันมีอะไร เป็น UI ขึ้นมาด้วยให้เห็นด้วย ตัวอื่นมันจะมีแค่พวก skill พวกอะไรให้ไง อ่ะผมถามทุกคนที่ดูตอนนี้เลย900คนคอมเมนต์1ตัวที่คุณคิดว่าถูกใจคุณใน trailer นี้ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมถูกใจตัวไหนโอ้โหผมไม่ต้องบอกหรอกมั้ง สักตัวหนึ่ง ตัวไหนที่คุณแบบ ดิโอไลเดนโฮโลไนท์ โอ้ยอะ ที่ผมเห็นนะดิโอ number 1เลย number 1เลย ตัว2คือก็อดซิล่าเชื่อมึงถูกใจก็อดซิล่ากันนะ ตัว3ที่ผมเห็นนี่ ถ้ามองผ่านๆนะ ตัว3ไม่มีเลยผมเห็นก็อดซิล่ากับดิโอ คาซึมะครับ มีคาซึมะมาบ้าง เชื่อก็อดซิล่าเหรอวะพวกมึง ชอบเหรอ ผมว่าใช้นี่เป็นขอเป็นแมชชาได้ไหมถ้าเป็นแมชชากูเอาก็อดซิล่ากับพวกมึงด้วยเลย เจไดเดกุแปลกๆมันตรงไม่ได้เว้ยเดกุมันจะอวสานแล้วแถมเดกุมันไอ้นี่ด้วย ไม่มีใครไอ้นี่เลยเหรออควา ฝรั่งด่ากันใหญ่เลยพี่โอ้โหผมเฉยๆว่ะผมโอเคหมดอะคือ1ปีมันก็ประมาณนี้แหละตัวละครมันก็จะยำๆหน่อย คิดว่าตัวไหนคือตัวพาร์ทครับไลเดนกับอาร์มสตรองครับหลังสุดหลังจากประกาศอัปเดตคือพาร์ทครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไม่ได้ stream ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะฮะแล้วก็มาเจออีกทีคิดว่าน่าจะหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยเดี๋ยวผมจะตั้ง stream ขึ้นไว้ให้เผื่อใครแบบอยากมา free chat ไว้นะครับไหนมันมาเป็นเพียวใช่ครับใช่ก็รอติดตามดูแล้วกัน stream นี้มีเท่านี้ครับมา react เฉยๆนะครับใครที่จะดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์แล้วกันไปดูกันได้นะครับว่าตัวละครในนู่นนี่นั่นนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะแบบไม่ได้แบบ หวือหวามากเพราะว่ามันก็มีการหลบบ้างแต่ส่วนตัวคือ 80% แม่งตรงหมดเลยนะครับล่อทั้งโซนี่ทั้งคน จริงแม่งมาแม่งหมดเลยทั้ง Spider-Man ไมนะ โอเคขอทุกคนนั้นโชคดีนะครับอย่าเพิ่งสุ่มอะไรนะฮะจนกว่าจะอัปเดตนะครับแล้วก็ขอนอนหลับฝันดีครับอย่า hype มากนะอย่าตื่นเต้นมากนะครับรักษาชีวิตไว้นะฮะอีกไม่กี่ชั่วโมงไม่เกิน30ชั่วโมงแล้วเราจะได้เล่นอัปเดตที่เราจะถึงแล้วครับทุกคนขอบคุณมากครับที่มาดูนะฮะ รีแอค เจอกัน stream หน้าหวังว่าจะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกันนะครับขอบคุณมากครับเจอกันครับพรุ่งนี้แล้วเนี่ยเอ้ยตื่นเต้นไหม